เหมือนกอมา เหมือนกอมา โอเคครับวันนี้เราจะมาเสี่ยงดวงกันนะครับ พรุ่งนี้วันหวยออกอ่ะเป็นกอเอา เป็นกอ มาเร็ว เอาตัวไหน เนี่ย เนี่ยตัวไหน เอาคาบก่อน เอาตัวนี้เหรอ เอา นี่นะ เอา หนึ่ง เอา ตัวไหน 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 โอเคตัวนี้อ่า ตัวนี้เลขอะไร หก เอาอีกอันหนึ่งสามตัว เอาเอาอะไร เอาอะไร เอาตัวไหน เอาตัวนั้นอีก เอามาดูก่อน เอามาก่อน ไหนเลขอะไร เอามา เลข เลขหนึ่ง ทำไมหนึ่งบ่อยจังวะเนี่ย สามตัวหนึ่งหกหนึ่งอ้าวสองตัวเอา เอาสองตัวอะไร อ่ะมังกร สองตัวอะไร มาตัวไหน ตัวไหนสองตัว เอาสองตัว เอาตัวนี้นะเอา สองตัว สองตัวนะครับ เก้า อ่ะอีกตัวหนึ่ง ก็เอา เอาตัวไหน ตัวไหนดี เอาตัวนี้นะ มา เอาเอามาก่อน โอ้ย อึ๊บมือ มาก่อน อ่ามีสองตัวนะครับ รอสองตัวเมื่อกี้เก้า สี่ นี่สี่ สองตัวเก้าสี่ บนหนึ่งหกหนึ่ง โอเคครับเป็นกอให้โชค วันที่หนึ่งสิงหา สองห้าหกเจ็ด